มาดูที่หัว Super Charge กันก่อนนะครับ หัวตัวนี้ขนาด 120 วัตต์นะครับ อันนี้เป็นทางด้านล่างนะครับ มาดูที่สายชาร์จกันบ้างนะครับ หัวเสียบฝั่งนี้จะเป็นแบบ USB นะครับ เข้าหัวมาอย่างดีนะครับ สายยางซิลิโคนอย่างดีนะครับ ป้องกันการหักงอนะครับ ส่วนฝั่งหัวชาร์จนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 หัวนะครับ จะมีหัว Lightning นะครับ หัวแบบ Type C นะครับ แล้วก็หัวแบบไมโครนะครับ สามารถเสียบชาร์จพร้อมกันก็ได้นะครับ หรือว่าจะชาร์จทีละหัวก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาลองเสียบชาร์จแบตให้ดูนะครับ แล้วก็นำหัวอะแดปเตอร์นะครับไปเสียบที่ปลั๊กไฟได้เลยเดี๋ยวมาลองกันที่ Type C ก่อนนะครับ โอเค ไฟเข้านะครับ ที่ตัวไมโครบ้างนะครับ หัวไมโครนะ ไฟเข้านะครับ และอันนี้นะครับมือถือนะครับ ตูดเป็น Lightning นะครับ เสียบเข้าไป โอเค แบตเตอรี่เข้านะครับ ไฟเข้าปกตินะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ทั้ง 3 หัวเลยนะ ท่านใดสนใจสายชาร์จแบบนี้นะครับ สามารถแตะไปดูลิงก์ตะกร้าเหลืองหน้าคลิปนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงิน